ผี
ย่านผี ย่านหยังคะ
ย้านเจ้าบ่ฮัก
ย่านเขาบ่ฮัก สบีดาย
สบายดี
สบายดี
เจ้าซื้อหยัง
ຊື່แคท
เกต
3คำถามทายใจคนเป็นแฟนกันตอบผิดถือแป้งพร้อมบ่
พร้อม
พร้อม
แป้ง <laughs> อ่ะเล่นเซิร์นผู้เบาเด้อไปรี่อยู่ทางหลังห้ามลักฟังคันลักฟังนี่ขอให้ขี่เฮีย <laughs> คบกันมาโดนละบ่
ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
ผู้ใดจีบผู้ใดก่อน
เขาจีบเราก่อน
อุ๊ย ธรรมดาค่ะเราชอบผู้ชายแบบไหนเราก็ต้องแบบมันสมัยใดแล้วที่แบบจะมารอผู้ชายมาจีบเราชอบเราก็จิกมาเลยค่ะ
อ๋อเด้อ
<laughs> บอกเรื่องที่เจ้ามักผิดใจกัน
เรื่องแบบมีหยังไปแล้วบ่บอกกันแบบปิดบังกันประมาณนี้
อ๋อก็คือตัว
แม่น
บอกน้ำหนักส่วนสูงของเจ้าเนี่ย
น้ำหนัก 42 โลสูง
ส่วน
160
เจ้าย่านอีหยังที่สุด
ย้านเขาบ่ฮัก
เขาบ่ฮักเขาฮักเขาอยู่แล้วล่ะมั่นใจในตัวแฟนคนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100
ฉันเป็นกำลังใจให้นะคะคนสวยเรียนเซิร์นค่ะมั่นใจว่าที่ท้ายใจแฟนถือกี่เปอร์เซ็นต์
50-50
เว้แต่ทำไมแฟนเธอบอก100นะ <laughs> เรื่องอีหยังที่เจ้ามักผิดใจกันตลอด
ผู้ชาย
เป็นอย่างคือผู้ชาย
บ่รู้แหละ
เฉลย
เป็นเรื่องที่มีหยังแล้วปิดบังกัน
คือมักตัว
บ่ได้มักตั๋ว
แล้วไปใส่มาคือมาบอกเราตรงๆเขาเป็นห่วงแหละใช่ไหม
ก็บอกตรงๆแล้ว
ข้อแรกก็ผิดแล้วค่ะชิบหายแล้วค่ะ <laughs> บอกน้ำหนักส่วนสูงของแฟนเจ้าเนี่ย
หนัก 44 165
เฉลย
หนัก 42 162
ผิดค่ะ2ข้อผิดแล้วนะคะผู้บ่าวสุดท้ายละต้องตอบไม่ถึงละเป็นกำลังใจให้แฟนเจ้าย่านอีหยังที่สุดในโลก
ผี
ย่านผีย่านหยังคะ
ย้านเจ้าบ่ฮัก
ย่านเขาบ่ฮักเข้าใจแล้วบอกต้องฮักหลายๆดิ
โดย
งั้นบอกไปว่ารักเธอนะตัวเอง
รักเธอนะตัวเอง
<laughs> อ่ะสรุปเด้อ3คำถามตอบถูกเท่าไหร่
0
ตอบผิดเท่าไหร่
0
เฮ้ยตอบผิดเท่าไหร่
3
ทำโทษจ้าก่อนสิถือแป้งมีอย่างสิบอกผู้สาววะ
เขาขอโทษต่อไปเขาจะไม่ขี้ตั๋วเธออีกแล้ว
โอเค อ้าวไป ก่อนสิถือแป้งมีอย่างสิบอกผู้บ่าวบ่
ก็บ่มีหยังสิเว้าละ
โอเคเอาแป้งมาเจ้าไหนน้องขอขอบใจเนาะที่มามวนน้ำกันขอขอบใจ
ขอบใจ
สบีได้
สบายดี
บ๊ายบาย